นี่วันนี้พาน้องโอมาอะไรครับ นี่อะไรครับน้องโอขี่อะไรนะ
พาขี่หนอนตุ๊กแก ขี่หนอน
นี่โอขี่อะไรนะ
ขี่หนอน
ขี่หนอน หนอนใหญ่ไหมครับ โอ้หนอนใหญ่จริงๆด้วยครับ โอ้ย ทำไมหนอนใหญ่อย่างนี้เนี่ยโอ้พี่โดเขาจะขี่ด้วยนะครับ
แล้วปัญหาไปขึ้นยังไงอะ
โอ้พี่โดลงแล้วพี่โดพี่โอน้องโอลงแล้วครับ โอ้โห แล้วตุ๊กแกอยู่ไหนตุ๊กแกอยู่ไหน
เออจับมือหน่อยมันไม่จับมือให้
เอออ่าที่จับ
มันไม่จับมือ
เออ โอ้โห เอ้าโอ้ โอ้อะไรข้างหลังหนูโอ <laughs> ตุ๊กแกขี่หนอนด้วยนะโอนะ ตุ๊กแกขี่หนอนด้วยนะ
อาจารย์วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนี้
โอ ยตุ๊กแกตัวใหญ่ครับโอ้ยโอ้โอ้ดูตุ๊กแกคามคามแล้วโอ้
อันก็บอลออก
ตุ๊กแกคามมาแล้วครับ โอ้ยตุ๊กแกคามมาแล้วหนุนไหมหนุน โอ้ย เออเออ โอ้ยหนอนตัวใหญ่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย